สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการพยากรณ์ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทย กับช่อง Star Payakorn โดยท่านต้องผูกดวงวางลัคนาให้ถูกต้องก่อนรับฟังคำทำนาย ด้วยการใช้โปรแกรมหรือแอปผูกดวงที่ให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือกดลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ให้บริการผูกดวง เพื่อความแม่นยำตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยใช้วันเดือนปี พ.ศ. และเวลาเกิด รวมทั้งสถานที่เกิด หรือท่านสามารถพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดไว้ในส่วนของคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อรับการผูกดวงให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงรบกวนให้ท่านช่วยกดติดตาม จะได้ไม่เป็นหนี้กรรมกันต่อไปนะครับ วันนี้ช่อง Star Payakorn จะพยากรณ์ดวงชะตาของท่าน ด้านการงานและการเงิน ส่งท้ายปีพ.ศ. 2563 เพื่อให้ท่านได้เตรียมความพร้อมกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงรอยต่อปีเก่าและปีใหม่ ท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดและวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น จนส่งผลกระทบต่อทุกท่านทุกลัคนาราศีอยู่ในขณะนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ด้านการงาน ชาวลัคนาราศีพฤษภหลายท่าน จะมีโอกาสประสบความสำเร็จกับงานประจำที่ทำอยู่ มีผู้ใหญ่หรือคนมีความสามารถให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดี หน้าที่การงาน อาชีพ ตำแหน่ง ความรับผิดชอบ มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จ มีการพัฒนางาน มีผลงานปรากฏ มีโอกาสดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีภาระงานหนัก มีอุปสรรคและปัญหามาก ท่านจะเหน็ดเหนื่อยก่อนแล้วจะประสบกับความสำเร็จในภายหลัง ชาวลัคนาราศีพฤษภที่ตกงานมาก่อนหน้านี้ ใกล้สิ้นปีอาจจะมีข่าวดีให้เริ่มงานใหม่ปีหน้า อาจจะต้องกลับไปทำงานที่ภูมิลำเนาเกิด หรือเดินทางไปทำงานไกลบ้าน ท่านอาจจะยังไม่โอเคกับงานใหม่นี้ แต่ควรอดทนทำไปก่อน ชาวลัคนาราศีพฤษภที่ทำงานประจำหลายท่าน อาจจะได้รับภาระงานใหม่ที่ยังไม่โอเค ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว จะมีการติดต่อกับหุ้นส่วนหรือคู่ค้าใหม่ๆ จะมีสัญญาณและแนวโน้มที่ดีขึ้น ทางด้านการเงิน ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเงินไหลเข้ามามาก แต่ก็มีรายจ่ายมากเช่นกัน อาจจะต้องซ่อมบ้าน ซ่อมรถ ต้องวางแผนการใช้เงินให้ละเอียดรอบคอบ ไม่ควรเสี่ยงหรือลงทุนถ้าไม่มั่นใจ ไม่ควรให้ใครยืมเงิน และไม่ควรค้ำประกันใดๆ ชาวลัคนาราศีพฤษภหลายท่าน อาจจะได้รับโชคลาภอย่างคาดไม่ถึง บางท่านอาจได้รับเงินก้อนจากโชคลาภทางไกล เช่นไปหาซื้อลอตเตอรี่ไกลๆบ้าน และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาด้านการงานและการเงินส่งท้ายปีพ.ศ. 2563 เพื่อให้ท่านใช้เป็นข้อมูลนำทางชีวิต ก้าวเดินข้ามผ่านปีเก่าไปสู่ปีใหม่ อย่างมีสติและไม่ประมาท ช่อง Star Payakorn ขอถือโอกาสนี้อวยพรทุกท่าน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการเทอญ